เทวะหมื่นคชสารวิชานี้นะแบ่งเป็น3ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นที่3เป็นสุดยอดของวิชา ถึงตอนนั้นแล้วพลังเหมือนกระบี่ กระบี่เหมือนพลังวัด กระบี่พลังวัดก็คือพลังอันหนึ่งอันเดียวกันขั้นที่1และ2ทุกคนก็มีโอกาสฝึกกันได้แต่ขั้นที่3มันอยู่ที่วาสนาของคนเรา และพรสวรรค์ของคนนั้นด้วย โอกาสที่จะฝึกสำเร็จน้อยมากเพราะฉะนั้นอย่าได้ฝืนใจฝึกเด็ดขาดเข้าใจหรือไม่
ครับ
เคล็ดลับเมื่อวานจำได้ไหม
หมื่นกระบี่เริ่มจากหนึ่งกระบี่กระบี่อยู่จิตต้องอยู่
ดีมากจะขอทบทวนกระบี่เพติข้าสอนไปก็แล้วกันนะ
ครับอาจารย์ อาจารย์
เนี่ยอย่าหยุด ข้าจะท่องเคล็ดให้ฟัง
ครับอาจารย์
กระบี่ดุจหลิวลมพัดไหวลมนิ่งแกร่งยามอ่อนก็เหมือนเส้นด้ายพลิ้วพรายยามแกร่งดุจสุริยันจันทราหนุนเนื่องดังพายุอ้าวฝึกต่อไป
อาจารย์ครับ เคล็ดวิชานี้ศิษย์ทบทวนมาหลายเที่ยวจนขึ้นใจ อยากให้อาจารย์สอนตอนต่อไปให้ด้วยครับ
ผู้ฝึกวรยุทธ์เขาห้ามใจร้อนและโลภมาก จะฝึกสำเร็จแล้วหรือเนี่ย ดีละอีก3 วันก็มาพบข้าใหม่
ครับอาจารย์
问你可知否？你追我逐去将何？